ถนนเยาวราชเส้นนี้นะครับผมมักจะเรียกว่าเป็นถนนสายทองคำรอบๆตัวผมเนี่ยนะฮะเวลากลางวันกลางคืนนี่คนละเรื่องเลยนะฮะอารมณ์ของความเป็นจีนแท้ๆล่าเจียวไม่งั้นถ้ากระดกลิ้นจะกลายเป็นร่านไปไม่ใช่นะฮะเวลามันเผ็ดฮะเผ็ด ถนนเยาวราชเส้นนี้นะครับผมมักจะเรียกว่าเป็นถนนสายทองคำถ้าหากว่าพูดอย่างนี้เนี่ยหมายถึงภาพในเวลากลางวันนะฮะแต่ถ้าหากบอกว่าถนนสายของกินแล้วก็จะพูดถึงในเวลาค่ำคืน เพราะว่าเราลองสังเกตดูแล้วเนี่ยนะรอบๆตัวผมเนี่ยนะฮะเวลากลางวันกลางคืนนี่คนละเรื่องเลยนะฮะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของแสงสว่างบนท้องฟ้านะแต่พูดถึงกิจการที่เขาค้าขายกันเนี่ยกลางวันเนี่ยนะก็จะมีขายอาหารก็อีกอย่างหนึ่งนะมีขายทองมีขายเหล็กมีขายของชำร่วยฝรั่งนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มกลับมากันนะแต่ตอนกลางคืนนี่อีกเรื่องหนึ่งเลยตอนกลางคืนจะคึกคักกว่านี้อีกแต่พูดง่ายๆคือเป็นถนนที่รถติดตลอดเวลาเนี่ยนะฮะถนนเยาวราชในเวลากลางวันเนี่ยมันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งคือร้อนนี่เอง ตอนนี้ผมนั่งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศอันร้อนแรงที่กลางถนนเยาวราชนะฮะแน่นอนว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวทั้งทีเนี่ยไปกินที่อื่นเนี่ยมันก็ปุตี้เถาะปุเซิ่งทรงนะคือมันจะไม่ได้แบบอารมณ์ของความเป็นจีนแท้ๆแต่จีนที่นี่กับจีนแท้ๆในแผ่นดินใหญ่นี่ก็ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างเส้นหลากหลายชนิดที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าที่ประเทศจีนไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะนี่เส้นหมี่เลยเส้นหมี่นี่นะเขาเรียกว่าหมี่เซียนคำว่าหมี่เนี่ยมันก็ตระกูลแบบคล้ายๆแบบตระกูลข้าวตระกูลแป้งเนี่ยจะใช้ตัวอักษรหมี่ส่วนคำว่าเซียนเนี่ยไม่ใช่ภาษาไทยนะฮะไม่ใช่อากัปกิริยาหรืออาการนะฮะแต่คำว่าเซียนตัวนี้แปลว่าอะไรที่มันเป็นเล็กๆเส้นเล็กๆถ้าหมี่เซียนก็คือเนี่ยเส้นที่มันเล็กที่สุดเลยต่อไปนะครับเส้นเล็กนะเขาเรียกว่าเหอเฟินพอต่อไปจากเหอเฟินนะไล่ตามลำดับความใหญ่โตเลยแล้วกันนะนี่เส้นใหญ่ควนเฟินควนนี่แปลว่าอะไรควนแปลว่าวางส่วนไอ้เฟินเนี่ยตระกูลเฟินเฟินมันคือแบบตระกูลแป้งที่เอามาทำเป็นเส้นพวกนี้คือเฟินเฟินเฟินต่อไปนะถ้าหากว่าเส้นสีเหลืองอย่างนี้เป็นตระกูลเฟินไหมใช่ถ้าหากว่ามันเป็นสีเหลืองคือมันใส่ไข่เข้าไปไข่ให้เรียกว่าตั้นเพราะฉะนั้นบะหมี่เหลืองในที่นี้คนจีนจะเข้าใจว่าอ๋อบะหมี่ไข่ก็เรียกว่าตั้นเมี่ยนหรือว่าตั้นเฟินก็ได้ตั้นเมี่ยนตั้นเฟินใช้ได้หมดเลยนะฮะเอาละกิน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 เย็นหมดแล้วนะกินได้นะขอกินแล้วนะ ที่เมืองจีนเนี่ยเวลาไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางเนี่ยนะฮะหรือตามร้านอาหารตามสั่งทั่วๆไปเนี่ยก็จะไม่มีพริกน้ำพงพริกน้ำปลาน้ำตรงน้ำตาลพริกป่นไม่มีนะเขาจะมีเพียงแค่2อย่างเท่านั้น1คือเจี้ยงโหยว2คือทู่เจี้ยงโหยวคืออะไรเจี้ยงโหยวคนไทยเรียกว่าซีอิ๊วส่วนทู่เนี่ยคนไทยเรียกว่าชิกโชแต่พอมาเมืองไทยครับคนจีนยังงงนะฮะเพราะว่า有这么多的选择คือมีทางเลือกมากมายเลยนี่นะครับสำคัญมากสำหรับคนไทยอันนี้คือล่าเจียวล่าเจียวแต่เวลาพูดคำว่าล่าเนี่ยล่ามันแปลว่าเผ็ดล่าไม่ต้องกระดกลิ้นนะครับไม่งั้นถ้ากระดกลิ้นจะกลายเป็นร่านไปไม่ใช่นะอันนี้ล่าเวลามันเผ็ดฮะเผ็ด ล่าแล้วเจียวเนี่ยผลแห่งความเผ็ดก็คือพริก ตามแบบร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทั่วๆไปก็จะต้องมีนะอันนี้ก็คือหืออีหือกล้วยแห่อีลูกชิ้นกุ้งนะครับถ้ารู้จักคำว่าฮือนี่ก็พอแล้วคำว่าฮือนี่เป็นสำเนียงแต้จิ๋วนะครับแต่ว่าสำเนียงกลางจะออกเสียงว่าหยีเพราะนั้นเนี่ยนะไอตัวลูกชิ้นปลาหืออีนี่ก็จะกลายเป็นหยีหวนะฮะอันนี้ก็จะกลายเป็นเซียหวหรือว่าลูกชิ้นกุ้งนี่เองอันนี้ก็จะมีหนังปลาทอดกรอบด้วยนะครับซึ่งอร่อยมากเลยนะฮะของร้านนี้นะอันนี้คือกล้วยสุดยอดเลย